พวกเธอโดนจับแล้ว
โอ้ยอย่าไปสิ
เฮ้ย
ทำไงดีพวกเราถูกจับแล้วอ่ะ
ไม่รู้
ช่วยด้วย เฮ้ย
เฮ้ย
มีคนเพิ่มอ่ะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย นี่พวกแกก็โดนจับมาด้วยเหรอ
เออนั่นน่ะสิมันรู้ได้ไงว่าพวกเราอะไปแอบตรงนั้นอะ
เจอแล้วลงมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยมันเจอพวกเราแล้วอ่ะออก้า
รีบโดดลงดีกว่าเพื่อวิ่งหนี เอ้า
ไปไหน
เนี่ยแสดงว่าโกโกวาต้องเก่งมากแน่เลยถึงรู้ที่พวกเราเนี่ยจับได้ทุกคนเลย
อยากรู้ไหมล่ะว่าฉันรู้ได้ยังไง
อยาก
รู้ได้ไง
ก็เพราะ มีเพื่อนพวกเธอบอกฉันไง
ใครอ่ะใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทุกคนอยากรู้ไหมว่าใครบอก
อยากรู้ใครอ่ะ
เราเองไงล่ะ
เราเองไงล่ะ
เฮ้ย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 โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไตเติ้ล นี่ แกอยู่พวกเดียวกับมันมาตลอดเลยเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วถ้าไททันร่วมมือกับโกโกวาแล้ว ไอ้โกโกวานี่คือใครอ่ะ
แสดงว่าพวกเราต้องเปิดโปงหน้ากากของมันไปพวกเรา
เฮ้ยไปเลย
จับมันตอนก้าจับมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย ออก้าถ้างั้นเดี๋ยวไปช่วยสองคนนี้ก่อนเร็ว
เร็วเลย โอ้ยขอบคุณค่ะ
ช่วยไปก็ไม่รอดหรอกจริงไหม
จริง
โอ้ย
ออกเร็ว
โอ้ย
เป็นไรไหม
มากเลยอ่ะ
อยากรู้ใช่ไหมว่าฉันคือใคร
ใครอ่ะแน่จริงก็เปิดดิกล้าเหรอ
เออ
อ๋อใช่เปิดดิเปิดดิเปิดเลย
โอ้
แน่ใจเหรอครับหัวหน้าจะเปิดจริงเหรอครับ
แน่
เฮ้ย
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 บัว
เฮ้ย
แล้วพวกเธอมาจับพวกเราทำไมเนี่ย
ปล่อยเราไปเถอะนะใช่ปล่อยเราไปเถอ ปล่อยเหรอ
ฝันไปเถอะ
<laughs>
แต่มีอยู่ทางนึงนะถ้าเธออยากจะรอดพวกเธอต้องเล่นเกมกับพวกเราก่อน
ใจ
หัวเราะอยู่ได้ แล้วพาเรามาที่นี่ทำไมเนี่ย
สกูดู
หัวเราะทำไมฮะ ก็ถามว่าอยู่ที่ไหน ไปงั้นพวกเราไปดีกว่า
ไป
ไป
เกมของพวกเธอก็คือ
คือ
ตามหาหน้ากากหมี
หนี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 
ให้เจอ
เจอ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 
ฮะแค่นี้อ่ะนะ เด็กมาก
งั้นถ้าพวกเธอว่ามันง่ายอ่ะก็ตามหาให้เจอสิ
สิสิสิ
โดยหน้ากากอ่ะจะซ่อนอยู่บริเวณนี้
หนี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 
เข้าใจไหม
แมะแมะแมะ
พอได้แล้ว
แล้ว โดยหน้ากากทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด8อันเราจะให้เวลาพวกเธอหาแค่10 นาที
โอเคงั้นเริ่มเกมได้ยัง
โอเค เริ่มเลย
ไปทุกคนแยกกันไปนะ
ไป เฮ้ย เจอแล้วหนึ่งอัน เฮ้ยไม่มีอ่ะ
เฮ้ยนี่ไง ทุกคนเจอแล้วอันนึง
เฮ้ยทุกคนเราเจอแล้ว
เราเจอแล้ว
นี่เราก็เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอไม่เจอเลยอ่ะ
ตอนนี้เราได้อยู่3อันแสดงว่าเหลืออีก5อัน
ไป เร็วๆ
ไป
เฮ้ยเราเจอแล้ว
เฮ้ย
ของเรานะของเรา
เจอสองอันแล้วเฮ้ย เจอแล้ว
ไหน
ไหน
มาเร็วทุกคนมารวมกันก่อน
ทุกคนได้กี่อันแล้ว1 2 3ออสการ์ ออสการ์ได้กี่อันแล้วอ่ะ4ตอนนี้เรามีแค่4อัน อีก4อัน
อุ้ย
อะไร เฮ้ย ระเบิดเฮ้ย
ระเบิด ทุกคนมาก่อนเร็วมารวมตัวกัน
คนมีระเบิดอ่ะ
ตอนนี้เราหาได้แค่5อันเองอ่ะ
เฮ้ยแล้วที่เหลือมันอยู่ในหมดเนี่ย
แล้วเราจะเจอระเบิดอีกไหมอ่ะ
เฮ้ย
ภารกิจนี้ พวกเธอทำไม่สำเร็จ
ไปพวกเรา
นั่นน่ะสิมันรู้ได้ไงว่าพวกเราแอบตรงนั้นอ่ะ
พวกเราแอบตรงนั้นอ่ะ
งั้นถ้าไททันเป็นโกโกวาแล้ว
ไม่ถ้าไททันร่วมมือกับโกโกวาแล้วไอ้โกโกวามันคือใครอ่ะ
แล้วถ้าไททันร่วมมือกับโกโกวาแล้วไอ้โกโกวานี่คือใครอ่ะ
งั้นพวกเราต้องเปิดตามของมันเปิดตามของมัน
เปิดโปงหน้ากากมัน
เปิดตา อะไร